กาแฟเติมพลังสักแก้วนะครับ คาเฟ่เซเว่น มาครับ กินกาแฟเสร็จแล้วก็กินข้าวนะแล้วก็ทำงานกันต่อนะครับ ถึงผิวไม่ขาว ผมไม่ยาว ก็น่ารักดี นี่แหละสเปคของพี่ อยากถามคนดี มีแฟนแล้วไหม อยากฟังคำตอบ จะรับผิดชอบเตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าน้องยังไม่มีใคร มาลองแล่ไม้ มาเป็นแฟนกัน พี่เป็นผู้ชายบ้านบ้านน้องคงไม่เข้าใจ ว่ามันร้อยแค่ไหน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาครับทานข้าวด้วยกัน วันนี้ก็มีเป็นตักราดนะครับ เป็นแกงมะละกอสับนะกับลูกชิ้นนะแกงป่า นะแล้วก็ผักก็เนี่ยยอด มะม่วงหิมพานต์นะยอดม่วงเล็ดล้อ ลูกเนียงนะครับ มะเขือ แล้วก็มี ฮอทดอก ทอด นะครับ มาครับทานด้วยกัน ก่อนออกทำงานนะฮะ ลูกเนียงครับ พอดีกินนะ อากาศร้อนนะ ฝนไม่ตก มาครับ ทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวก็ไปทำงานกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ให้กำลังใจเข้ามานะ กดไลค์ กดแชร์ กดใจ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนด้วยนะครับ ทานด้วยกันครับ นี่ ด้วยครับ